แฟนคลับหวีดหนัก แพทริคขึ้นปกนิตยสารร้อนแรงจนติดเทรนด์ไทยอันดับหนึ่ง เรียกว่าฮอตติดเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเลยจ้าสำหรับหนุ่มน้อยแพทริคณัฐวรรธ์ สมาชิกของวง INTO1 ที่ก่อนหน้านี้ได้ไปเดบิวต์จนโกอินเตอร์โด่งดังมีผลงานออกมาแฟนๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียวจ้ะ เดลล่าสุดหนุ่มแพทริคก็ทำเอาเจ้าปลาดาวกรี๊ดได้ไม่น้อย เมื่อเจ้าตัวได้ปล่อยภาพถ่ายที่ตัวเองได้ไปขึ้นปกนิตยสารชื่อดังเล่มล่าสุด กับการแต่งกายในลุคแฟชั่นต่างๆ ที่บอกเลยนะคะว่าเมื่อแฟนคลับได้เห็นแล้วต้องกรี๊ดหนักมาก เพราะนอกจากความหล่อแล้วลุคนี้ก็ทำเอาแฟนๆใจเต้นรัวแบบสุดๆซึ่งหลังจากที่แฟนๆได้เห็นภาพก็ต่างพากันติดแฮชแท็ก INTO1 Patrick ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันอย่างรวดเร็ว พร้อมยังรีทวิตถึงความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวจ้า